คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณธามมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณธามในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้ไปเล่นละครเวทีครับ จนทำให้ได้พบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก 12 ปีที่ผ่านมาครับ คุณธามมาพร้อมกับเรื่องของจิตวิญญาณนักแสดง มาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นสายที่ 2 กับสายของคุณธามกันเลยครับ สวัสดีครับคุณธาม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณธามตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
พี่แจ๊คตอนนี้กลับมากรุงเทพแล้วครับ
กลับมากรุงเทพหมายถึงว่า
ใช่คือทำกลับบ้านที่โคราชพี่ไม้พี่แจ๊คก็สาธิตพี่ไม้เนาะ
อ่า อืม นะฮะ
หนาวมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวช้าๆแต่เย็นเลยนะหมายถึงว่าก่อนหน้านี้คุณทามอยู่โคราชและตอนนี้กลับมากรุงเทพ
ใช่ จริงๆจริงๆเป็นคนโคราชแต่ว่าก็คือก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพนั่นแหละพี่แจ๊คตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย
อ่า ครับ อ่า อ๋อโอเคคุณทามเราเคยคุยแล้วหรือยังนะ
ยังเลยพี่แจ๊คแต่ว่าติดตามพี่แจ๊คตลอดแล้วก็ไปร้าน
อ่ะ ครับ อืม
The Ghost Radio ด้วย
ร้าน The Ghost House
ใช่
เออมาเมื่อไหร่
โอ้เดือนที่แล้วเองถ่ายรูปไปให้ทีมงานดูด้วย
อ๋อ อ๋อโอเคว่างๆก็แวะมาได้อีกนะ
ครับ
โอเคมาคุณทามครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้เรื่องที่จะพาเราย้อนกลับไปเมื่อ12ปีที่ผ่านมา
ครับ
นะครับจิตวิญญาณนักแสดงเกิดอะไรขึ้นสำหรับเรื่องนี้
คือจริงๆไทม์ต้องเกริ่นก่อนว่าคือไทม์ เป็นเด็กเห็นผีมาตั้งแต่เด็ก
อืม
เพราะว่าไทม์เคยจมน้ำมา3 ครั้ง
อืม
แล้วก็เจออุบัติเหตุจนขนาดที่คุณแม่ก็ มันพิธีโบราณอะเนาะคนอีสานก็จะต้องแบบทำการเรียกขวัญอะไรต่อมีอะไรพี่แจ็ค
อืม อืม อืม
ก็คือมันจะไปแล้วอะ
ไอ้อันอื่นเดี๋ยวนะไอ้อันอื่นผมไม่ติดเลย
แต่ว่าเราก็กลับมาได้
แต่ผมติดอย่างเดียวคือจมน้ำ3 ครั้งหมายถึงว่าเฉียดความตายจากการจมน้ำมา3 ครั้งเลยเหรอ
ก็คือจมลงไปเลยพี่แจ็คจมลงไปเลยแต่ว่า
อืม
มีคนช่วยได้ทุกครั้ง
โอ้โห โอ้
จนต้องทำพิธีที่แบบว่าสู่ขวัญเนาะคนอีสานแล้วก็
โอ้ อืม ครับ
ต้องมีพิธีหัวหมูอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ็คคือจริงจังผู้เฒ่าผู้แก่จะต้องแบบ
อืม ครับ
มาผูกข้อมือทามอ่ะ
อืมอืม
คือเป็นอย่างนั้นมาตลอดอะไรเงี้ย
อืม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 ครับ
ใช่ แล้วทีนี้เรื่องของไทม์เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าไทม์เรียนศิลปะการแสดงที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นเรื่องเล่าที่ว่า
อืม
ใครเห็นศาลพระภูมินะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องลง detail อืม
ไม่ต้องลง detail ใช่ไหม
อืมครับ
แต่ไทม์ก็คือเด็กคนนั้นที่เห็นศาลพระภูมินะ
อืมยังไงนะผมเดี๋ยวนะคุณธามต้องปูให้มันชัดเจนก่อน <laughs> ยังไงนะคืออะไรนะ
มันจะมีเรื่องเล่าที่มหาวิทยาลัยดังๆเลยในกรุงเทพเนี่ยแหละ
อ่า อ่าอ่า
ที่เขาบอกว่า ถ้าใครเห็นศาลพระภูมิอันเนี้ย
อ่าอ่า
จะเรียนจบนะ
อ่า
ทำเห็นศาลพระภูมิอันเนี้ยตรงสะพานลอย
อ๋อหมายถึงว่าคุณธามเนี่ยคือหนึ่งในคนที่เห็นศาลพระภูมิตามตำนานของมหาวิทยาลัยแห่งนี้อ่าโอเคโอเค
ที่หน้ามหาวิทยาลัย ถูกต้อง ใช่ครับแต่จริงๆมันไม่มีนะแต่จริงๆมันไม่มีนะศาลพระภูมิแห่งนั้นเพราะว่ามันเป็นที่ของมุสลิมเนาะ
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ อืมอืม
เข้าเรื่องเลยดีกว่าพี่แจ็ค
ครับ ได้จ้ะได้จ้ะ
คือไทม์อ่ะเรียนศิลปะการแสดงที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
อืม อืม
แล้วคือการเป็นนักแสดงเนี่ยแน่นอนคือทุกคนจะรู้ว่าการสวมบทบาทนี่มันคือแบบ
อืม
โอ้สำคัญมากแล้วเราเรียนจริงจังจริงจังจริงๆอะไรเงี้ยค่ะพี่แจ็ค
ครับ
แล้วคือ ทำก็บังเอิญว่า ได้เล่นละครเรื่องหนึ่ง
อืม
ในปีสุดท้าย
ครับ
คือเราเล่นละครมาตลอดเลยนะพี่แจ็ค
อืม
เวทีนี้คือเล่นมาตลอดแล้วก็ คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอผู้กำกับเดี๋ยวทำแทนเสร็จทำแทนคือสะกดจิต
ครับ
เพราะว่าเราเป็นตัวละครหลัก
อืม
เราก็จะต้องมีการที่ สะกดจิตเพื่อให้สวมบทบาทเป็นตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยพี่แจ็คเพราะว่าบาง
อืม ให้อินกับตัวละครที่เราเล่น
ใช่เพราะว่า
อืมอืม
ละครเวทีมันต่างจากทีวีตรงที่เวทีเนี่ยมันอยู่ไกลตัวมาก
ครับ อืม
บางทีก็เป็นเด็กคนนั้นบางทีก็เป็นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยพี่แจ็ค
อืมอืม
แต่เรื่องเนี้ยคือไทม์ ได้เล่นเป็นผู้ชาย
ครับ
ที่ต้องแปลงเป็นผู้หญิง
อืม
เพื่อไปล้วงเอาความลับจากทูตฝรั่งเศส
ครับ
นี่คือพอยต์ไกลตัวไหมล่ะ
อืม
มันไกลตัวมาก
อืม
แล้วเราก็ ทำยังไงดีวะ
ครับ
เราจะเล่นยังไงดี
อืม
เราก็ แพทเทิร์นไม่เป็นไรหรอกเราคงเล่นเสร็จสรรพแล้วล่ะเพราะว่าเราก็ยังติดเล่นละครเรื่องก่อนหน้านี้อีก
ครับ
ซึ่ง เราก็คิดว่าเราน่าจะ โอเคแล้วล่ะอะไรเงี้ยพี่แจ็ค
อืมอืม
ก็แอบแบบ
อืม
มั่นนิดๆอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
แต่ทีเนี้ย เรื่องของเรื่อง พอเล่นไปเล่นมา
อืม
เฮ้ยทำไมตัวละครมันเริ่มไกลจากตัวเองนัก
อืม
เริ่มไกลมากๆแล้วซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ทำแบบ
ครับ
ย้ายหอหนีผีอยู่ตลอดเวลาพี่แจ๊ค
อืมอืม
เพราะว่ามันเหมือนเราเจอผีมาจนเป็น
ครับ
ปกติทุกวี่ทุกวันแบบมากๆอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืม
เราก็เลยแบบ ตั้งสตินิดนึง
ครับ
แล้วเราก็เริ่มที่จะ ทำยังไงดีที่เราจะเล่นเป็นตัวนี้ได้
อืม
และตัวละครตัวนี้คือต้องเล่นเป็นงิ้ว
ครับ
งิ้วคืออะไรอ่ะ
อืม
เราก็มานั่งคิดว่า เราจะทำยังไงดีจนกระทั่ง
ครับ
วันนั้นที่ ครูเรานะผู้กำกับเรา
อืม
ก็เริ่มที่จะแบบ มานั่งคุยกับเราว่าเฮ้ย เราต้องมานั่งทบทวนเกี่ยวกับ
อืม
ตัวละครแล้วล่ะว่าเราจะไปในทิศทางไหนเพราะว่าไทม์ไม่สามารถเล่นได้เลยพี่แจ็ค
ครับ อืมอืมอืม
ไม่สามารถเล่นได้เลยคือคุณผู้ฟังอาจจะแบบคิดว่า อะไรวะเล่าเรื่องอะไร
อืม
แต่ว่า มันจริงจังมากกับอาชีพของเราอะนะ
อืมอืมอืมครับ
เราก็เลยเริ่มที่จะแบบ ถูกทำสะกดจิตว่า
อืม
ตัวละครตัวนี้ เกิดมายังไงในยุคไหนนู่นนี่นั่นทำไม่เล่ารายละเอียดเนาะเพราะมันยาวมาก
อืมอืม
เพราะว่าบทละครเรื่องนี้ทำต้องเกริ่นก่อนทำไม่สามารถ เอ่ยชื่อบทละครได้ถูกไหม
อืมครับ เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ตามผมเข้าใจแล้วเข้าใจพอยที่คุณธามจะเล่าแล้วคือคุณธามเนี่ยจะต้องเล่นละครเวทีและจะต้องแสดงเป็นนักแสดงตัวหนึ่งแต่ตอนนั้นเนี่ยคุณธามดูเหมือนว่าจะไม่อินไม่ซึมซับกับตัวละครตัวนี้ ทางคุณครูที่เป็นผู้กำกับเราเนี่ยก็เลยต้องทำการสะกดจิตอันนี้น่าสนใจกว่าว่าการสะกดจิตให้คุณธามเป็นตัวละครตัวนั้นน่ะเขาทำอะไร
อ่าฮะ วิธีของมันเนี่ยมันก็จะเหมือนทำทรานส์
อืม
ในโรงพยาบาลจิตเวชเลยอะพี่แจ็ค
ครับครับครับ
ว่า หนึ่ง
อ่า
คุณเป็นอะไร
อ่า
คุณคือ ตัวละครตัวนี้อันนี้เอ่ยได้นะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อตัวละครที่เขาเขียนมาแล้ว
อ่า ครับ อืม
คุณเป็นซ่งลี่หลิงที่เกิดมาในยุคนี้
อืม
คุณมาเป็นนักแสดงอุปรากรจีน
อืมอืม
คุณมีหน้าที่
ครับ
ที่จะต้อง ไปล้วงเอาความลับ ในทูตฝรั่งเศสเพราะว่า
อืม
ในยุคของตัวละครตัวเนี้ย
อืม
มัน ไม่สามารถเป็นนักแสดงได้พี่แจ็ค
อืมอืม
มันเป็นยุคของเหมาเจ๋อตุงอันนี้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ
โอ้เดี๋ยวนะอันนี้ผมว่าอันนี้คุณธามครับอันเนี้ยไอ ที่มาที่ไปของตัวละครผมว่าเราช่างมัน เรามาเน้นกันที่เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้ดีกว่าสรุปแล้วหมายถึงว่าตัวของคุณครูหรือว่าผู้กำกับท่านเนี้ยเขาพยายามสะกดจิตคุณธามถูกไหม
อืม
โดยที่พยายามป้อนข้อมูลว่าคุณคือนักแสดงคนนี้คุณคือชื่อนี้นะคุณต้องเป็นอย่างนี้นะคุณทำอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
มันได้ผลไหม
พี่แจ็ค ตอนแรกก็คิดว่า
อืม
ไม่ได้ผล
อืม
แต่ไอ้คืนที่กลับไปนอนเนี่ยแหละ
อืมอืม
มันได้ผลมากตรงไหนรู้ไหมครับ
อืม อืมอืม
คือทำไปนอนปุ๊บ เราก็ตื่นขึ้นมา
อืม
เราก็ลืมตาขึ้นมาปุ๊บ
อืม
ในห้องสี่เหลี่ยมของเรานี่แหละหอพักนะนักศึกษา
ครับ อืม
เราเห็นคนตัวสูงๆอ่ะ
อืม
ประมาณ2 เมตรกว่าๆเท่ากับตู้เสื้อผ้าเราเลย
อืม อืม
สวมหมวกสี่เหลี่ยมที่เป็นเหมือนหมวกสี่เหลี่ยมที่เหมือนงานศพของคนจีนคนเวียดนามสักอย่างนะฮะ
อ่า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 
แล้วก็ใส่ชุดคลุมสีดำยาวลากถึงพื้นเลยนะครับ
ครับ
คือทางก็ตื่นมา โอ้ ผี
อืม
เพราะว่าเราคิดว่าเราเห็นผีเป็นปกติ
อ่าอ่า
เราก็เลยคิดว่าคงเป็นผีละมั้ง
อ่า
เราก็เลยถามว่า ใครอ่ะ
อ่า
ใครอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็ตอบกลับมานะครับแต่ว่าเขาไม่ได้พูดด้วยปากนะครับพี่แจ๊ค
อ่าอ่า
เขาพูดด้วยจิตเขาบอกว่า
ครับ
ฉันไง
อืม
ทางก็ถามว่า ฉันไหน
อืม
ฉันเอง
อืม
หลังจากนั้นทามก็เลยรู้สึก เหมือนมันเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นนะพี่แจ๊ค
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ว่าเราแบบ เหมือนฝันหรืออะไรนะแต่มันมีสติไปหมดทุกอย่างเลยอะ
ครับ อืม
เราก็เลยหยิบหมอนเคลี้ยงใส่เขาแบบปึ้ง
อืม
พี่แจ๊คเชื่อไหมว่า แสงมันออกมาจากตัวเขา
อืม
แล้วตอนนั้นมันกลายเป็นชุดงิ้ว
อืม
ปักเลื่อมชุดงิ้วสีเขียว
ครับ
ปักเลื่อมสีแดง
อืม
สวยงามมากผ้าตรงมือนี่ยาวลงมาเลย
ครับครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเธอเดินแบบนี้นะ
อืม
เธอสะบัดผ้าแบบนี้นะ
อืม
เธอค่อยๆก้าวขาโดยใช้ส้นเท้าเหยียบแล้วปลายเท้าวางที่พื้นเบาๆแล้วกระดกตาขึ้นมาหนึ่งครั้ง
ครับ อืมอืม
ทำก็ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อืม
ทำเลยตั้งสติได้ว่า หรือว่าเป็นตัวละครตัวนี้วะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ทำแล้วหยิบกระดาษขึ้นมา
ครับ
แล้วทำก็จด
อืม
ในสิ่งที่เขาบอกทั้งหมด
อืม
ทั้งคืนเลยนะฮะพี่แจ็คมันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับ
อืม เขา อธิบายแนะนำแบบละเอียดอย่างนั้นเลยเหรอ
ละเอียดพี่แจ็คอันนี้ทำสาบานแบบ
เออเออเออ เออเออ
ได้เลยว่า
ครับ
ทำไม่ได้แบบโกหกเลยคือทำเห็นทุกอย่างทุกมุม
อืม ครับ
ทุกสิ่ง เขาได้ทำอยากไปเดินให้พี่แจ็คเห็นเลยอ่ะ
อ่าอ่าไม่เป็นไรครับ
คือแบบ
เออเออ
<laughs> หยิบผ้าสะบัดขึ้นมา
เออ
โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือทำก็จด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  คือตอนนั้นไม่ได้กลัวไม่ได้หลอนหรือว่าไม่ได้อะไรแล้วนะ
ครับ
พอจดจนเสร็จปุ๊บ ทำก็เลยแบบ
อืม
งีบหลับไปมันเหมือนมันโดนวางยาสลบแล้วหลับไปอย่างเงี้ยฮะ
เออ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 
แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำนู่นนี่นั่นไปลงไปมหาลัยปกติ
เออ
แต่ก่อนออกจาก ห้อง ทำเห็นกระดาษพี่แจ็ค
อืมอืม
กระดาษใบนั้นที่เราจด
ครับ
ซึ่ง มานั่งคิดว่าเอ๊ะ ฉันไม่ได้ฝันไปนี่ว่า
อืมอืม
เรื่องเมื่อคืนนั้นเป็นเรื่องจริงแล้ว พอไปถึงมหาวิทยาลัย
ครับ
ครูก็บอกว่า แกรู้ไหมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
เป็นเรื่องจริงๆที่เขาเอาไปเขียนเป็นบทละคร
ครับ
แล้วเป็นบทที่สร้างหนังมาแล้วด้วย
อืมอืม
แต่ประเทศไทยเราเนี่ยมีแค่2 ครั้งที่ได้ทำคือเวอร์ชั่นที่แล้วกับเวอร์ชั่นที่ทำได้ทำพี่แจ็ค
อ่าครับ อืมอืม
แต่ทำอ่ะ อยากจะมาย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งว่า คือมีเพื่อนคนหนึ่งเคยบอกทำ
อืม
ตั้งแต่แรกแล้วว่า เฮ้ย มีคนใส่ชุดงิ้วเดินตามมึงเต็มเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เดินตามแกเต็มเลย
ครับ
ทำก็อะไรวะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ชุดเนี่ยมันเป็นสีเขียวปักเลื่อมแดงนะเอ้ย
อืม อืม
ปักเลื่อมแดงถูกละ
ครับ
แต่วัน shooting ทำก็ยังแบบ มันก็เป็นชุดงิ้วสีแดงปักเลื่อมทองมันไม่เห็นจะเป็นอะไรอย่างที่ใครๆพูดเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ คนละสีกันว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่แต่พอวันแสดงพี่แจ็ค
อืม อืม
ชุดทำขาด
ครับ
แล้วคอสตูมเอาชุดสีเขียว ปักเลื่อมแดงมาให้ทำใส่
ซึ่งมันตรงกับสิ่งชุดที่คนอื่นๆเห็น
จริงๆ ถูกต้องครับ
อืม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 
ใช่แล้วมันก็แบบมันก็เลยกลายเป็น
อืม
เรื่องนี้ทำก็เล่าให้เพื่อนๆฟังให้ครูฟังอะไรเงี้ยฮะมันก็
ครับ อืมอืม
เลยกลายเป็นว่า
อืม
มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเล่าในยุคของไทม์ที่ทำอยู่ในตรงนั้นอะไรเงี้ยพี่แจ๊ค
อืม อืมแล้วตอนที่เราถึงวันแสดงเราก็สามารถเล่นได้เพราะว่าเราได้จด ตามที่เขาได้มาแนะนำมาบอกเราทุกทุกอย่างถูกไหม
ใช่พี่แจ็คเชื่อไหมว่าตอนทำเล่น
อ่าอ่าอ่า อ่า
มัน blank ไปหมดเลยครับ
ครับ
มัน blank ไปหมดเลยมันเหมือน
อ่า อ่า
ใครกันวะ มันเหมือนทำไม่ได้เล่นเองอ่ะพี่แจ็คอันนี้พูดแบบจริงๆนะถ้าคนที่
อ่า อ่า คือเราอินไปกับตัวละครแล้วเราก็สวมเป็นตัวละครตัวนั้นเล่นไปเลยถูกไหม
คือ 100% เลย
อืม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 
คือ 100% เลยแล้วหลังจากนั้นคือระหว่างที่
ครับ
เราผ่านเรื่องเนี้ย
อืม
ก่อนที่เราจะไปซ้อมก่อนเล่นคือเราก็กลายเป็นว่าเราแต่งหน้าไปมหาวิทยาลัย
อืม ครับ
ซึ่งมันผิดจากตัวเรามากพี่แจ็คเราจริตเราในการวางมือในการอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
มันก็เลยเปลี่ยนไปจนถึง เอาจริงๆนะ
อืม
ไอละครเวทีเนี่ยมันจะต้องมีการพอจูนอินใช่ไหมฮะจูนอินเสร็จปุ๊บ
อืม ครับ
มันต้องบอกลาตัวละคร
อ่า
ทำไม่ได้บอกลาตัวละครด้วยซ้ำพี่แจ็ค
อ่าอ่า ก็คือตัวของคุณไทม์เนี่ยอินไปกับตัวละครนั้นเลยถูกไหม
ทำรู้สึกว่าทำเสียดาย อินไปจนติดใช้ติดมาจนถึงทุกวันนี้เลยด้วยซ้ำพี่แจ็ค
อืม เฮ้ย
จริงทั้งวิธีการคิดทั้งอะไรต่อมีอะไรแล้วก็
แล้ว อืม อืม
มันไอเรื่องหลอนๆเนี่ยมันจริงๆมันมีเยอะมากพี่แจ็คทำอยากเล่าพี่แจ็คฟังมาก
อืม ครับ อืมอืม
<laughs>
นะอ่ะค่อยๆทยอยมาก็แล้วกันถือว่าอันเนี้ยมาเป็นปฐมบทปฐมฤกษ์ก่อนคุณไทม์
ครับ
นะครับต้องใช้อย่างนี้ว่า ครั้งหน้าถ้าคุณไทม์เล่าอันนี้ถือว่าผมแนะนำนะครับลองลำดับเรื่องใหม่ ค่อยๆลำดับใหม่ลำดับความสำคัญของเรื่องก่อน
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ถ้าเล่า ให้มันอยู่ในโครงของมันอ่ะโหยน่ากลัวเดี๋ยวผมจะสรุปเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งผมจับใจความเรื่องนี้ได้แล้วเฮ้ยน่ากลัวนะเดี๋ยวนะตอนที่คุณไทม์หลังจากผ่านการสะกดจิตแล้วผู้หญิงคนนี้เข้ามาปรากฏตัวให้เห็นที่คุณไทม์บอกว่ามาในกึ่งฝันกึ่งตื่นเนี่ยเข้ามาในชุดอะไรชุดเลี่ยมแดง
ครับ ใช่เขาจะมาในชุดงิ้วตลอดพี่แจ็ค
ใช่ไหมอืมเลี่ยมแดงถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่า
มันจะเป็น feel แบบ
ครับ
อันนี้ทำลืมเล่าไปมันจะเป็น
อืม
feel แบบที่ทำนั่งส่องกระจกเวลาที่แต่งหน้าก่อนที่จะแสดงหรือว่า
อืม อืมอืม
ซ้อมอะไรเงี้ย
อืม
ทำจะเห็นคนคนนี้ปรากฏตัวซ้อนอยู่กับไทม์อยู่ตลอด
ครับ อ่านะ
ซ้อนอยู่ตลอดเลย
เดี๋ยว อ่าอ่าคุณทามผมถามนิดนึงอันนี้เราพูดถึงในแง่มุมของวิทยาศาสตร์แล้วนะ
ใช่ ครับ
คนที่มาสะกดจิตคุณทามเมื่อกี้ผมพยายามถามเรื่องนี้ก่อนการสะกดจิตของเขาเนี่ยเขาแค่พูดกับเราหรือเขามีเครื่องมืออะไรด้วย
อืม อ๋อไม่มีเครื่องมือครับพี่แจ็ค
อ่าอ่าก็คือนั่งกัน
เขาจะเล่า ใช่เขาจะเล่าแล้วให้เราหลับตานอนบนเตียงอะไรเงี้ยฮะพี่แจ็ค
อืม อืมอืม โอเค เราพูดถึงเรื่องของ วิทยาศาสตร์ก่อนว่า คุณไทม์กำลังเจอภาวะ อยู่ในห้วงของการถูกสะกดจิตตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้หรือเปล่า
ว้าวคำถามนี้
อืม
อาจจะเป็นไปได้นะครับ
อืม
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า
ถ้าคุณธามบอกว่าตอนนี้คุณธามเป็นตัวละครคนนั้นไปแล้วอ่ะเราตัดเรื่องผีเรื่องสางเรื่องวิญญาณเรื่องใดๆออกก่อนก็แล้วแต่
อ่า
เรากลับมากันที่จุดเริ่มต้นที่คุณธามบอกว่าคุณธามถูกสะกดจิต โดย คุณครูโดยอาจารย์โดยผู้กำกับท่านเนี้ยซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าการสะกดจิตณวันนั้นเนี่ยมันเป็นแค่การบิ้วให้เกิด ตัวเราเนี่ยให้มันมีความอินกับตัวละครหรือมันเป็นการสะกดจิตจริงๆแล้วพอถูกสะกดจิตมากๆหลังจากที่โดนสะกดจิตคุณธามกลับไป นอนที่ห้องแล้วปรากฏว่าคุณธามเห็นผู้หญิงคนนี้ออกมาปรากฏตัวออกมาแนะนำท่าทางท่วงทีต่างๆในการแสดง แล้วคุณธามก็เล่นเป็นผู้หญิงคนนี้ได้แบบ
ครับ
เฮ้ยก่อนหน้านี้ฉันเล่นไม่ได้แต่หลังจากนี้ฉันเล่นได้แล้วคุณธามก็บอกว่าคุณธามอินกับตัวละครคนนี้มาตลอดตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้
ครับ
เป็นไปได้ไหมว่าคุณธามยังอยู่ใน ภาวะของการถูกสะกดจิตอยู่
พี่แจ็คเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเพื่อนไทม์ยังเพื่อนไทม์ที่ไม่เจอกันนานนะฮะที่เรียนด้วยกันมา
อืม อืม อืม
ก็ยังเรียกไทม์ว่าซ่งลี่หลิงอยู่เลยพี่แจ็ค
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วทำ ในห้วงทำอาจจะลืมไปแล้วบ้างก็ได้
อืม
แต่ว่าคนยังจำภาพเราในวันนั้น
อืม
กับตรงเนี้ย ได้อยู่
อืม
เสมอ
อืม
ทำมองว่าการสะกดจิตของนักแสดงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ
ครับ
เพื่อทำให้เราแบบเข้าถึงตัวละครแต่มันก็อยู่ที่บุคคลแต่ละบุคคลว่ามันจะยังไงแต่ทำกลับอินกับตัวนี้มันอาจจะใกล้เราหรือว่ามันจะอาจจะ
อืม อืมอืม
นู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่แจ็คมัน
อืม ครับ
เนาะมันอย่ามองว่าเป็นเรื่องแบบโอ้ผีโป้งป้างนะวันนี้อะไรเงี้ย
อืม ไม่เลยไม่เลยผมไม่ได้มองเรื่องนี้เป็น
แต่มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องแบบ
ผมไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องผีสางเลยนะแต่ผมกำลังพูดถึงในแง่มุมของวิทยาศาสตร์เพราะว่าผมเคยดูสารคดีเคยอ่านเคยเห็นแม้กระทั่งในหนังเองเนี่ยมันจะมีนักสะกดจิตบำบัด
ครับ
เขาจะสะกดจิตคน นะครับโดยที่
ครับ
คนคนนั้นเนี่ยอาจจะ มีอาการอะไรบางอย่างที่มันยังขาดในชีวิตของเขาแล้วนักสะกดจิตคนเนี้ยเขาไปเติมให้เขาไปอะไรให้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่สะกดจิตแล้วอะครับ
อืม
สิ่งที่ เราเรียกกันว่าการสะกดจิตอะมันเข้าไปฝังอยู่ใน จิตใต้สำนึกอยู่ในคนคนนั้นมาตลอดอะ
ครับ
เออ
พี่แจ็คแต่มันแปลกไงมันแปลกตรงที่ไทม์ก็ไม่ได้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวถูกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน อืมอืมอืม ครับครับ
แปลว่าไทม์ถูกฝัง
อืม
มาโอ้ยทำเล่น
อืม
30กว่าเรื่องขึ้นไปอ่ะ
อืม
จนจบมหาลัยก็ยังเล่นอยู่และยังถูกทำวิธีนี้อยู่
อืม อืม
แต่ทำก็ยังงงกับตัวเองว่า ทำไมตัวนี้มันไม่ไปไหนวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
พี่แจ๊คทำไมมันยังอยู่อะไรเงี้ยแปลว่า
ครับ
จิตผูกพันหรือเปล่า ไม่แน่ใจหรือมันเป็นอาจจะเป็นจิตวิญญาณของนักแสดงจริงๆหรืออาจจะเป็นตัวเราที่มีเขาเรียกว่ามีภูมิหลัง
อืม ครับ อืม ครับ
เหมือนกับเขาแล้วเราอินกับเขามากกว่าพี่แจ๊ค
อืม ผมว่านะอันนี้จะบอกว่า
ใช่
จริงๆแล้วการสำหรับคนไทยอ่ะการแนะนำลักษณะแบบเนี้ยบางคนพอแนะนำไปก็จะโดนด่าว่าเฮ้ยไม่แนะนำอย่างนี้ฉันไม่ได้บ้านะ แต่ผมอยากให้คุณทามลอง
ครับ
กลับไปจุดเริ่มต้น เราโดนสะกดจิตมา เราลองไปแก้ด้วยการสะกดจิตก่อนไหม เผื่อ
อ่า
อย่าว่าพี่อย่าว่าพี่ว่าเฮ้ยไม่พี่แจ็คผมไม่ได้บ้าอย่ามาว่ามาไล่การสะกดจิตการไปคุยกับ
<laughs> ไม่เลยพี่แจ๊คไม่เลย
จิตแพทย์ไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นคนบ้าไม่ใช่มันคือการไปหาที่ปรึกษา
ฮะ
ทางภาวะจิตใจบางสิ่งบางอย่างเราหาคำตอบ กับตัวเองไม่ได้ แต่นักจิตบำบัดต่างๆอ่ะเขาจะมีคำตอบให้กับเราเขาจะเป็นนักจิตวิทยา
อืม
เฮ้ย มันอาจจะ เกิดขึ้นกับภาวะนั้นก็ได้นะไม่รู้นะมันอาจจะเป็นไปได้หรือ ถ้าจะบอกว่า หลังจากที่ตัวของ คุณทามอินกับนักแสดงคนนั้นที่อาจจะล่วงลับไปไหนมัน ตั้งนานแล้วก็แล้วแต่แล้วเขามาอยู่ในจิตใต้สำนึกเขามาอยู่วนเวียนอยู่กับตัวของคุณทามซึ่งเพื่อนๆก็เห็น อันนี้ก็น่ากลัวนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยังไงอ่ะแต่ผมว่า ลองไปใช้วิธีการแบบที่ผมแนะนำดูก่อนเผื่อมันจะปลดล็อกอะไรบางอย่างได้คุณทาม
ได้เลยครับพี่แจ๊ค
อย่าว่ากันนะห้ามด่าพี่นะ
<laughs> โอ้ยไม่เลยพี่แจ๊ค
เพราะบางคนเขาแบบไม่ได้เลยแนะนำเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลยโกรธ
เป็นปกติ โอ้ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
นะครับลองดูนะคุณทามนะ
ครับ
แล้วก็ครั้งหน้าถ้าคุณทามบอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวค่อยติดต่อมาที่ทีมงานอีกทีหนึ่ง
ครับพี่แจ๊ค ครับพี่แจ๊ค
นะครับโอเคคุณทามยังไงขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณครับพี่แจ๊คดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผม เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับคุณทาม
ครับ
คือคุณทามเนี่ยเขาเล่าย้อนกลับไปในสมัยที่เขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่หนึ่งนะครับซึ่งคุณทามเนี่ยเขาก็ เป็นนักแสดงละครเวทีนะครับแต่พอถึงงานงานหนึ่งเป็นตัวละครตัวหนึ่งก็แล้วกันปรากฏว่าตัวของคุณทามเนี่ยเขาพยายามฝึกพยายามเล่นซ้อมบทเท่าไหร่ ก็ไม่อินกับตัวละครตัวนี้นะครับทำยังไงก็เล่นไม่ได้รู้สึกโอ้โหมันยากซะเหลือเกินเพราะว่าตัวละครตัวนี้ต้องเล่นเป็นงิ้วเป็นอะไรด้วยความที่เด็กคนหนึ่งไม่รู้จักคำว่างิ้วเนี่ยคืออะไรเล่นยังไง จนกระทั่งมีคุณครูซึ่งคุณทามไม่ได้ลงดีเทลรายละเอียดตรงนี้นะครับเพียงแต่บอกว่าเป็นคุณครูผู้กำกับ เขาเข้า เรียกคุณทามไปใช้คำว่าสะกดจิตฮะให้คุณทามหลับตาแล้วนอนแล้วเขาก็พูดบอกว่าคุณทามเนี่ยคือคนนี้นะคนนี้เป็นยังไงก็อาจจะเป็นการใส่ข้อมูลเข้าไปในจิตใต้สำนึกนะครับหลังจากนั้นคุณทามกลับไปนอนที่ห้อง อยู่ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นปรากฏว่าคุณธามเห็นผู้หญิงลักษณะเหมือนกับตัวละครที่อยู่ในบทเนี้ย มาแนะนำตัวเองก่อนว่าเขาคือคนนี้นะและต่อไปนี้ฉันจะมาสอนเธอในการแสดงเป็นฉันคุณธามก็จดดีเทลรายละเอียดไว้หมดเลยครับตอนภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นนะตอนนั้นก็คิดว่าฝัน จดเขาบอกจดทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งการเดินการยักคิ้วการอะไรก็แล้วแต่ครับแล้วพอตื่นขึ้นมาจริงๆปรากฏว่าคุณธามเจอไอ้กระดาษแผ่นนั้นเนี่ยที่คุณธามบอกว่าอยู่ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่เขาจดไว้จริงๆหลังจากนั้นพอถึงวันแสดงครับ คุณธามสามารถเล่นเป็นตัวละครตัวนี้ได้โดยที่คุณธามเขาบอกเขาไม่รู้ตัวในตอนที่แสดงละครเป็นตัวละครตัวนี้และหลังจากนั้นเพื่อนๆที่คุณธามบอกนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นว่า มีผู้หญิงแต่งชุดงิ้ว พยายามตามนะครับตามติดตัวของคุณธามแทบจะตลอดเวลา ซึ่งอันหนึ่งที่มันน่าแปลกก็คือชุดที่ใช้ในการแสดงนะครับเป็นชุดเลี่ยมทองนะครับแต่ชุดที่คุณธามเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เขามาปรากฏตัวให้เห็นที่ห้องเนี่ยเป็นชุดเลื่อมแดง พอถึงวันแสดงจริงปรากฏว่าไอ้ชุดเลื่อมทองที่จะต้องใช้ในการแสดงอ่ะมันขาด แล้วทางคอสตูมก็เลยเอาชุดอีกชุดหนึ่งมามันกลายเป็นชุดเดียวกับที่คุณธามเห็นผู้หญิงคนนี้เข้ามาในผมเรียกว่าเป็นฝันของเขาก็แล้วกันก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยการสะกดจิตครั้งนั้นมันทำให้คุณธามเข้าไปอยู่ ในความเป็นตัวละครตัวนี้หรือตัวละครตัวนี้ออกมาอยู่กับคุณธามนี่คือ เรื่องราวคร่าวๆของคุณธามนะครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android